เอาละครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมในวันนี้ผมไม่ได้จะมา cast เกมแต่อย่างใดนะครับ แต่วันนี้ผมจะมา บรรยายสาธยายอธิบายความขยายความณบัดนี้อะไรวะใช่ปะผมจะมาอธิบายขยายความว่า ตามศาสนสุภาษิตที่ได้ลิขิตไว้ณเบื้องต้นนะครับ ว่าในวันนี้เราจะมาอยู่กับหัวข้อของ เด็กแว้นนะครับไม่ใช่นะไม่ใช่หัวข้อของเด็กแว้นนะอันนี้เด็กแว้นแว้นอยู่หน้าบ้านผมพูดกำลังจะพูดถึงหัวข้อของ Roblox เป็นเกม Triple S นะครับ Roblox นะครับผมเป็นเกมที่เด็กน้อยหลายๆคนเขาเล่นกันนะครับ คุณเชื่อหรือไม่ว่า Roblox นะครับเกมที่ภาพน่ารักน่ารักใสๆสดใสเหมาะสำหรับสเปคคอมของท่านผู้ชมทุกคน แน่นอนนะครับสเปคคอมของท่านผู้ชมทุกคนแม้แต่ในโทรศัพท์ยังเล่นได้นะครับ แต่คอมกูเล่นไม่ได้ คอมผมนะผมเล่น Roblox ไม่ได้ แต่เล่นเกม Triple A ได้ you know Triple A หมายถึงว่า Roblox เนี่ยเล่นได้นะครับ แต่ว่าเวลากดอัดมันอัดไม่ได้นะครับ อัดแล้วมันจะแหลก ไม่แน่ใจว่าเป็นที่แรมหรือเป็นที่อะไร แต่การ์ดจอผม เพิ่งจะอัปเกรดมาครับผม การ์ดจอผมเพิ่งจะอัปเกรดมา เป็น RTX 3060 Ti นะครับ แน่นอนว่าเล่นได้ทุกเกมอยู่แล้ว RTX 3060 Ti Core i5 นะครับผม เล่นได้ทุกเกม แต่แรมเนี่ยยังน้อยอยู่ แรม 16 จิก เป็นแรมที่กำลังพอดีกับการเล่นเกมสมัยนี้ แต่ว่ามันก็ต้องอัพขึ้นไปอีก เพิ่มขึ้นไป ไม่แน่ใจว่าเป็นที่แรมหรือเปล่าที่มันเวลาอัดเนี่ย มันจะทำให้แหลกนะครับ แต่ว่าเกมอื่นนะครับ อย่าง Call of Duty Warzone อย่างเงี้ย อย่าง Resident Evil Village อย่างเงี้ย อัดแล้วไม่แหลกนะครับ อัดได้ แต่ไม่ใช่สำหรับ Roblox นั่นแหละครับ Call of Duty Warzone กับ Resident Evil Village Battlefield อะไรอย่างนี้ นะครับ เป็นเกมอะไร Grand Theft Auto V นะครับ เป็นเกมที่จัดอยู่ในหมวดหมู่ของ Triple A หมดเลยนะครับ แต่ Roblox นั้น มันกินสเปคซะเหลือเกินนะครับผม ผมก็จึงจะมา บรรยายขยายความตามศาสนสุภาษิตที่ได้ลิขิตไว้นะเบื้องต้นครับ ว่า Roblox เป็นเกม Triple S ครับ ขอบคุณ